สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ เส้นนี้ก็อยู่บน ทางด่วนบุรพานะครับ บุรพาวิถีครับ ชลบุรีกรุงเทพนี่แหละครับ ข้างล่างเห็นฝนมันตกครับ ฝนมันตกแห้งหมดครับ รถมันน่าสิหลายครับ ก็เลย ขึ้นมาข้างบนครับ ชมวิวไปครับ ทางด่วนครับ แต่บ่เคยด่วนครับ <laughs> มีป้าย จำกัดความเร็วตลอดเส้นทางครับ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เป็นหยังคือขึ้นป้ายว่า ทางด่วน ก็แล่นง่ายกว่าข้างล่างนี่ครับ ครับข้างล่าง ข้างล่างก็คือเป็น บางนาตราดแหละครับ ขึ้นมาแล่นข้างบนมันก็ปลอดภัยเฮาครับ บ่ต้องไปเสี่ยง กระตุกกระจักอยู่ข้างล่างครับ ก็ขึ้นมาบ่ไกลแล้วครับ เพราะผมลัดออกมาจากมอเตอร์เวย์ออกมาบางวัวมันนี่ครับ ผมขึ้นจากบางวัวขึ้นมาไปลงชลบุรีครับประมาณเจ็ดสิบบาท ถ้ารถยางบ้านนี้ส่วนมากก็ สิแล่นกันเส้นนี้ครับ บ่ค่อยไปสุดสายแล้วครับ ตัดออกมาจากตัดออกมาบางวัวครับ ถ้าไปสุดสายก็คือไปสุดสายมอเตอร์เวย์ครับ มันก็ได้ไปวนรถกลับเข้ามาบ้านอีกคือเอานี่ครับ ก็เลยตัดออกมากันทางนี้ครับ พอเอาลงในช่องไว้เบิ่งซั้นล่ะครับ ค่าคิดพ้อยามเจ้าของ เออ เกษียณมา เออ ขับบ่ได้แล้วก็พอได้เข้าไปเบิ่งของเจ้าของตอนที่ว่า เออ ยังยึดอาชีพหลังพวงมาลัยอยู่ครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม สวัสดีครับ